ຝຣັ່ງອຶ້ງເມື່ອເຫັນປະເພນີແຫ່ຂັນໝາກຂອງປະເທດໄທ. ບອກເລີຍວ່າປະເພນີໃນການແຫ່ຂັນໝາກ ຫຼືວ່າສູ່ຂໍບ່າວສາວຂອງຄົນໄທເປັນອີກໜຶ່ງຄວາມນິຍົມຊົມຊອບຂອງຕ່າງຊາດ ເມື່ອເຂົາເຈົ້າໄດ້ເຫັນແລ້ວເປັນມຸມມອງ ເປັນຄວາມຄິດທີ່ເຮັດໃຫ້ຊາວຕ່າງຊາດມີຄວາມມ່ວນຊື່ນ. ຢ່າງເຊັ່ນກັບຄລິບວິດີໂອນີ້ ເປັນໜຶ່ງຄລິບ ໜຶ່ງໄຮໄລເນາະ ທີ່ວ່າໜຸ່ມຕ່າງຊາດໄດ້ມາຂໍສາວໄທຢູ່ໃນຈັງຫວັດແຫ່ງໜຶ່ງຂອງປະເທດໄທເນາະ ເຊິ່ງເຮັດໃຫ້ຝຣັ່ງ ຫຼືວ່າຊາວຕ່າງຊາດນີ້ແມ່ນອຶ້ງເມື່ອເຫັນພິທີຂອງໄທເປັນແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ່ອນອື່ນໝົດ ສາວຕຸ້ຍກໍຕ້ອງກ່າວທັກທາຍສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລ້ວກໍ FC ທຸກໆຄົນເນາະ ທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມຄລິບວິດີໂອຂອງສາວຕຸ້ຍຢູ່ໃນຕອນນີ້ເນາະ. ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງນ້ອງຕຸ້ຍສາວລາວເໜືອອີກແລ້ວ. ທັກທາຍສະບາຍດີກັນຍາມເຊົ້າເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຄືທີ່ສາວຕຸ້ຍເວົ້າມາຢູ່ໃນຕົ້ນຄລິບເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າພິທີແຫ່ຂັນໝາກຂອງແຕ່ລະປະເທດ ແຕ່ລະທະວີບນີ້ມີຄວາມແຕກຕ່າງກັນເນາະ ເຊິ່ງຕ່າງປະເທດ ຫຼືວ່າຝຣັ່ງເນາະ ຊາວຕ່າງຊາດເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ເຮັດຄືບ້ານເຮົາ ກໍຄືເມືອງໄທ ເມືອງລາວສ່ວນຫຼາຍຈະເຮັດຄ້າຍໆຄືກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ຄລິບນີ້ເປັນຄລິບຂອງເຂີຍໄທ ເຂົາເຈົ້າມາຂໍສາວໄທເນາະ ທີ່ວ່າເປັນພັນລະຍາ ແລະ ຄລິບນີ້ມີຄວາມເຮຮາສະໜຸກສະໜານເລີຍພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຊິ່ງສາວຕຸ້ຍເຫັນແລ້ວຄືແບບ ໂອ້ໂຫ ມັນເປັນຄລິບທີ່ແບບສຸດຍອດຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ດຽວສາວຕຸ້ຍຈະພາທຸກໆຄົນໄປຮັບຊົມກັນກ່ອນວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເບິ່ງກັນເລີຍເນາະ.
ฝรั่งอึ้ง แห่ขันหมากไทยทำไมสนุกขนาดนี้ เมื่อวัฒนธรรมไทยกลายเป็นความทรงจำสุดประทับใจของชาวต่างชาติ เรื่องราวชวนอมยิ้มนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในภาคกลางของประเทศไทย เมื่อหนุ่มนักธุรกิจชาวเบลเยียมเดินทางมาทำพิธีแห่ขันหมากขอสาวไทยสุดที่รักตามประเพณีไทยอย่างเต็มรูปแบบ ท่ามกลางบรรยากาศคึกคักสนุกสนานและอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะ ขบวนขันหมากของเขาจัดเต็มทั้งกลองยาว ดนตรีพื้นบ้าน การแห่ขบวนตามแบบฉบับไทยแท้ มีญาติพี่น้องและเพื่อนชาวต่างชาติมาร่วมขบวนด้วย ต่างก็แต่งชุดไทยกันอย่างน่ารักและเป็นกันเอง เห็นแล้วชาวบ้านยังเอ่ยปากชมว่าเหมือนหลุดออกมาจากละครย้อนยุคกันเลยทีเดียว เขาเองถึงกับบอกว่านี่คือหนึ่งในวันที่มีความสุขที่สุดในชีวิต ไม่เคยคิดว่าประเพณีไทยจะสนุกแบบนี้ ทุกขั้นตอนมีความหมายและเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ผมรู้สึกเหมือนได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไทยจริงๆ และไม่ใช่แค่เขาที่รู้สึกแบบนั้น เหล่าเพื่อนชาวต่างชาติที่มาร่วมพิธีต่างก็อึ้งทึ่งตื่นเต้นและประทับใจกันถ้วนหน้า โดยเฉพาะช่วงแห่ขันหมากที่มีการร้องเล่นเต้นกันสุดเหวี่ยง เรียกเสียงหัวเราะและความประทับใจได้ทุกช่วงเวลา ลองมาดูกันว่าชาวต่างชาติที่ได้สัมผัสกับประเพณีไทยในครั้งนี้เขาคิดยังไงกันบ้าง ความคิดเห็นจากชาวต่างชาติ ฉันเคยดูพิธีแต่งงานไทยในสารคดี แต่พอมาเห็นของจริงแล้วมันต่างกันมากเลย ทุกคนดูมีความสุขจริงๆ การแห่ขันหมากคือไฮไลท์เลยค่ะ สนุกจนลืมไปเลยว่าอากาศร้อน ความคิดเห็นถัดมา ผมไม่เคยคิดว่าการแต่งงานจะมีอะไรที่มากกว่าแค่พิธีทางศาสนา แต่ประเพณีไทยมันคือการเฉลิมฉลองที่แท้จริงเต็มไปด้วยเสียงดนตรีและรอยยิ้มผมชอบมาก ความคิดเห็นถัดมา ฉันเต้นกับกลองยาวจนเหนื่อยแต่ก็ไม่อยากหยุดเลยทุกคนอบอุ่นและต้อนรับเราดีมากนี่คือวัฒนธรรมที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาจริงๆค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ผมอยากให้ทุกคนในยุโรปได้สัมผัสแบบนี้บ้าง มันคือการรวมพลังของชุมชนที่สวยงามมาก ครอบครัวและเพื่อนบ้านมาร่วมกันสร้างความสุขให้คู่บ่าวสาวมันน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นถัดมา ฉันร้องไห้ตอนที่เจ้าสาวออกมาต้อนรับขันหมาก มันทั้งงดงามและเต็มไปด้วยความรู้สึกจริงๆ ความผูกพันของครอบครัวไทยนั้นชัดเจนมากค่ะ ความคิดเห็นถัดมา ทุกวินาทีของพิธีคือการเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ ผมชอบตอนส่งสินสอดมันมีความขบขันนิดๆ แต่ก็อบอุ่นใจมากนี่แหละคือพิธีที่ทำให้คนยิ้มได้จริงๆ ความคิดเห็นถัดมา ขอบคุณเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ให้ฉันได้ร่วมประสบการณ์นี้มันมากกว่าการเป็นแค่แขกมันคือการเป็นครอบครัว ไทยแลนด์คือดินแดนแห่งรอยยิ้มจริงๆ ความคิดเห็นถัดมา การแห่ขันหมากนี่มันเหมือนขบวนคาร์นิวัลเลยนะครับ แต่มีความอบอุ่นแบบครอบครัวที่เราหาไม่ได้จากที่อื่นสนุกแบบไทยๆ คือของจริง
ແລະເຮົາກໍໄດ້ຮັບຊົມເບິ່ງຄລິບວິດີໂອ ແລະຟັງຄວາມຄິດເຫັນຂອງຊາວຕ່າງຊາດ ມີຄວາມຮູ້ສຶກຕໍ່ຄລິບວິດີໂອດັ່ງກ່າວຜ່ານໄປເນາະ. ເຊິ່ງສາວຕຸ້ຍຂໍບອກເລີຍວ່າ ປະເພນີແຫ່ຂັນໝາກເນາະ ຂອງໄທນີ້ເປັນອີກໜຶ່ງໄຮໄລເນາະ ທີ່ວ່າເວລາຊາວຕ່າງຊາດມາທ່ຽວແລ້ວ ຖ້າຫາກວ່າມີກິດຈະກຳແບບນີ້ຫັ້ນນະ ມີງານສູ່ຂໍແບບນີ້ ໄມ່ຄວນພາດເດັດຂາດເນາະ ເພາະວ່າມັນຈະນຳເຂົາເຈົ້າຫັ້ນນະ ມາສູ່ປະເພນີທີ່ແບບແຕກຕ່າງຈາກບ້ານເຂົາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າມີຄວາມສະໜຸກສະໜານມ່ວນຊື່ນເນາະ. ຢູ່ໃນຕ່າງປະເທດຈະບໍ່ແທ້ບໍ່ວ່າ ເຂົາເຈົ້າຈະບໍ່ມີກິດຈະກຳແບບນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ສ່ວນຫຼາຍອາດຈະເປັນແບບງານແຕ່ງກາງຄືນບໍ ອີ່ຫຍັງທີ່ແບບຢູ່ໃນພັດຕາຄານຫຼູອີ່ຫຍັງຊີ້ນະ ມັນຈະແບບບໍ່ເປັນກັນເອງອີ່ຫຍັງຊີ້ເນາະ. ຫຼັງຈາກທີ່ວ່າເຮົາຟັງຄວາມຄິດເห็ນຂອງຕ່າງຊາດໄປແລ້ວ ຕໍ່ໄປເນາະ ສາວຕຸ້ຍຈະມາສ່ອງຄວາມຄິດເຫັນຂອງພີ່ໆຊາວໄທນຳກັນວ່າ ຄົນໄທຫັ້ນນະ ເຂົາເຈົ້າຮູ້ສຶກຈັ່ງໃດເນາະ ກ່ຽວກັບຄລິບວິດີໂອ ຫຼືວ່າເຫດການດັ່ງກ່າວນີ້ເນາະ. ສາວຕຸ້ຍຈະຂໍອະນຸຍາດອ່ານເປັນພາສາໄທເນາະ ຖ້າຫາກວ່າ สาวตุ้ยอ่านผิดพลาดประการใด สาวตุ้ยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยมา ณ จุดๆ นี้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปอ่านนำกันว่าเป็นจั่งใดเนาะ ความคิดเห็นของท่านแรกเขาบอกว่า พ่อแม่เจ้าบ่าวคือจอยสุด ไวสุด ฮ่าฮ่าฮ่า น่ารักมากเนาะ เพิ่นว่าเนาะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขาบอกว่า น่ารักจัง นี่แหละเสน่ห์ประเทศไทย พิธีแต่งงานที่สนุกสนาน มีแค่รอยยิ้ม น่ารักมาก ครอบครัวฝ่ายชาย บันเทิงสุดๆ เนาะพี่น้องเนาะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขาบอกว่า ข้อยละม่วนนำลาวคักแท้เด้ ว่าซั่นเด้ เพิ่นว่า เพิ่นกะเบิ่งคลิปเฮากะเบิ่งกะม่วนไปเนาะพี่น้องเนาะ แบบเอนจอยสุดๆ เนาะพี่น้อง และความคิดเห็นของคนไทยท่านต่อมาเขาบอกว่า สงสัยเขยไทยแน่ๆ สนุกจัง เห็นแล้วมีความสุขไปด้วย อันนี้คือแบบขอตอบแทน ลาวมาขอสาวไทยเนาะพี่น้องเนาะ เขยไทยอีหลีเนาะ และความคิดเห็นของท่านต่อมานะ เขาบอกว่า พ่อใหญ่เสื้อน้ำเงินคือเต้นเก่งแท้ น่าฮักทุกคนเนาะ เต้นเก่งแท้เนาะ พ่อใหญ่น่าจะเป็นคุณพ่อของเจ้าบ่าวหรือเปล่าเนาะพี่น้องเนาะ ความคิดเห็นต่อมาบอกว่า ส่งอีโมจิขำมา ฮ่าฮ่าฮ่า แล้วก็บอกว่าผ่านผ่านเนาะ อันนี้คือแบบมันผ่านมันได้เนาะพี่น้องเนาะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขาบอกว่า เราดูยังมีความสุขแล้ว เจ้าสาวจะสุขแค่ไหน แม่นบ่เนาะ ตามคอมเมนต์ของเพิ่นเลย เพิ่นว่า ขนาดเฮาเป็นคนเบิ่ง สาวตุ้ยก็เป็นคนเบิ่ง ก็ยังแบบดีใจอยากไปเข้าเต้นนำเพิ่นเนาะ และผู้ที่เป็นฝ่ายเจ้าสาวนี่แบบจะมีความสุขปานใดเนาะพี่น้องเนาะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขาบอกว่า นี่มันคนไทย 100% ครับ ถ้ามันขนาดนี้ <laughs> เพิ่นบอกว่าถ้าแบบจะมันจะสนุกขนาดนี้คือแบบคนไทย 100% แล้วเนาะพี่น้องเนาะ และต่อมาเขาบอกว่า น่ารักมากเลยค่ะ งานแต่งพี่สร้างความสุขให้ทุกคนค่ะ ใช่แล้วเนาะ เป็นกิจกรรมงานแต่ง ประเพณีงานแต่งคือแบบเป็นกิจกรรมที่เพิ่นเอิ้นว่าสร้างรอยยิ้ม สร้างความสุขให้แก่คนที่แบบสร้างครอบครัวใหม่เนาะ และคนที่สร้างครอบครัวใหม่ก็อยากให้ทุกๆ คนที่เข้าไปร่วมงานหั้นน่ะ มีความสุขนำเพิ่นเนาะ มา คุณสอบผ่านการเป็นเขยไทยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า ต่อไป ขบวนขันหมากฝ่ายเจ้าบ่าวน่าฮักสุดดีค่ะเนาะ ต่อไปเขาบอกว่า แสดงว่าก่อนมาขอดูยูทูบมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> หมายความว่าแบบทำการบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ และต่อมาจึ้งเกิน เพิ่นว่าส่งสติกเกอร์อีโมจิยิ้มมาด้วยเนาะ ต่อไป ม่วนกว่าคนไทยอีกเนาะ เพิ่นว่า โอ้ แบบคนไทยยังบ่ม่วนขนาดนี้ซี้นะเนาะ ต่อไปส่งอีโมจิแบบยกโป้งมาแล้วก็สนุกสนานมากค่ะ ต่อไป ເປັນຕາມ່ວນ ຢາກມີໂມເມັນຈັ່ງຊີ້ເນາະຈ້າ ວ່າເດ້ເພິ່ນວ່າເນາະ. ຕໍ່ໄປ อยากเห็นทางเจ้าสาวจังค่ะ โอ้ เจ้าสาวคือแบบอดทนรอแบบใจจดใจจ่อเนาะ สนุกขนาดนี้บ่ว่าก็ได้เนาะ เขยไทยของแท้เพิ่นว่าเนาะ เสียดายไม่ได้ไปด้วย เป็นงานมงคลที่สนุกมากเลยครับ ต่อไปเพิ่นบอกว่า โอ้ย ครอบครัวน่ารัก อยากเห็นหน้าเจ้าสาวผู้โชคดีเลยค่ะ ใช่ๆ อยากเห็นหน้าเจ้าสาวเหมือนกันเนาะ ต่อไป น่ารัก ดูแล้วยิ้มตามเลยเนาะ เพิ่นว่าเนาะ ม่วนจ้อยกันใหญ่เลยเนาะ บ้านเจ้าบ่าวมักม่วนคัก มีทีมงานเพื่อนเจ้าบ่าวด้วย แล้วก็ทีมงานพ่อแม่พี่น้องด้วยเนาะ คือแบบม่วนแท้ม่วนว่า โห เป็นการแห่ขันหมากที่สนุกสนานมากค่ะ เห็นแล้วอยากได้แบบนี้บ้างค่ะ <laughs> ต้องหาคู่แล้วแหละเนาะ ต่อไปบอกว่า ดูจากสายตาแล้วทุกคนมีความสุขกันแบบทั่วถึงค่ะ ใจ 100% เนาะ ดนตรีไทยม่วนหลายเด้อ เพิ่นว่าเนาะ ต่อไป น่ารักและสนุกสนานมากค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะคะ ต่อไป เยี่ยมจ้า ขันหมากขบวนนี้น่ารักสนุกสนานมากจ้า มีความสุขมากๆ นะคะ ต่อไป หลุดโฟกัสไปที่เพื่อนเจ้าบ่าวกางเกงเขียวแป๊บนะ <laughs> มีการขำอีกด้วย และอันนี้ก็คือความคิดเห็นของพี่ๆ ชาวไทยต่อกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าหากว่าพี่ๆ ท่านไหนเข้ามารับชมคลิปของสาวตุ้ยเนาะ และรู้สึกยังไงกันบ้าง ก็สามารถแสดงความคิดเห็นไว้อยู่ในด้านล่างของคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ถ้าหากว่าพี่ๆ ท่านไหนเนาะ มีกิจกรรม แล้วก็มี เขาเรียกว่ามีพิธีแห่ขันหมากที่หลากหลายสีสันอะไรแบบนี้ โดยเฉพาะต่างจังหวัดอยู่ในประเทศไทยเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์กันได้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สาวตุ้ยก็จะขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สุดท้ายแล้วถ้าหากว่าสาวตุ้ยพูดผิดพลาดประการไหนเนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ มายัง ณ จุดๆ นี้นะคะ สุดท้ายท้ายสุดเนาะ สาวตุ้ยก็จะขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ สบายดี.